วิธีเปิดใช้งาน Siri บน iPhone ใครที่ใช้ iPhone แต่ยังไม่เคยเปิดใช้งาน ทำตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่การตั้งค่า ให้พ่อพ่อแม่แม่เลื่อนลงมาจะเจอคำว่า Apple Intelligence และ Siri แต่ของพ่อพ่อแม่แม่บางคนอาจจะขึ้นแค่คำว่า Siri อย่างเดียวนะคะ แล้วกด 1 ครั้ง จากนั้นกดเข้าไปที่ภาษา เราก็สามารถเลือกภาษาที่ต้องการได้เลยเปมจะเลือกไทยค่ะ เสร็จแล้วกดกลับมุมซ้ายบน แล้วมองคำว่าพูดคุยกับ Siri กด 1 ครั้ง แล้วกดเปิดหวัดดี Siri จากนั้นให้เรากดเปิดใช้งาน Siri แล้วกดปุ่มดำเนินการต่อ พอเข้ามาหน้านี้แล้ว ให้พ่อพ่อแม่แม่พูดตามที่ Siri พูดได้เลย เพื่อเป็นการเปิดใช้งานค่ะ พอพูดครบแล้วให้กดเสร็จสิ้น แค่นี้ก็เปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นกดเข้าไปที่การโต้ตอบของ Siri แล้วเลือกต้องการเสียงพูดโต้ตอบ หวัดดี Siri
ครับ
ตั้งนาฬิกา 7 โมงเช้าให้หน่อย
เรียบร้อยแล้ว
เพียงแค่นี้พ่อพ่อแม่ก็สามารถเปิดใช้งาน Siri ได้แล้วค่ะ